รามมหาราช อุ้มสุรันทินี หายเข้าตำหนักไว้แล้ว บทบาทการแสดงของน้องอ้อมณัฐฐามณี
เห็นเขาเดินหายเข้าห้อง หัวใจของน้องเจ็บหนัก อุตส่าห์เฝ้ารอเฝ้ารัก กลับต้องอกหักเสียแล้ว เจ็บนี้ขอจำ ไม่ทำซ้ำสอง มนมอง น้ำตาต้องนองกลับมา สงสารหัวใจ ที่ไปถูกตีราคา เท่านี้ก็เจ็บนักหนา คราวหน้าไม่กล้าอีกแล้ว
น้อยใจ ที่ตัวเองมาบอกรักนะครับ กลับปฏิเสธ
หากความรักของหม่อมฉันนั้น หามีค่ากับเจ้าพี่ไม่ จำไว้ให้ดีนะเพคะ วันนี้ไม่ได้รักน้อง วันหน้าอย่ากลับมาง้อหม่อมฉันก็แล้วกัน